หลังจากที่เราติดไฟแดงสักพักหนึ่งค่ะ เราก็กำลังจะไปถึงร้านปาท่องโก๋เจ้าดังดังดัง เมฆสวยมากเลยนะเนี่ยวันนี้ เมฆแบบว่าปุยแบบขยุกขยุย
นั่นอะไรอ่ะ
นึกถึงสายไหมคะ อะไร
นั่นอะไรอ่ะ
ไหนอะ
ที่อยู่บนฟ้านั่นน่ะ
ที่อยู่บนฟ้าเครื่องบินมะ
ไม่ใช่นั่นน่ะ
นก
ไม่ใช่
โดรน
เออโดนเหรอ
ไม่รู้สิ เห็นไหมคะท่านผู้ชม ลอยอยู่บนฟ้าลิบๆ ไม่น่าจะเห็น เครื่องบินไม่น่าใช่มันบินต่ำเกินไป หรือจะเป็น ยู เอฟ โอ ไม่ใช่แล้ว โดรนแหละ เขาน่าจะมาบินดูอะไรแถวๆนี้ น่าจะโดรนมากกว่านี่ค่ะ เราใกล้จะถึงร้านปาท่องโก๋แล้ว นี่เลย ถึงแล้วเรียบร้อย ก็คือร้านปาท่องโก๋ของอาจารย์มัลลิการ์นะคะ ขนมเบื้องอร่อยมาก ขอบอก เป็นขนมเบื้องสูตรโบราณ คือขนม เอ๊ะ ขนมเบื้องไหม ไม่ใช่เด็ขนมถ้วย เออ ขนมถ้วย เออ นี่ไงคะ ปาท่องโก๋ นี่ ปังยิ้ม ขนมถ้วยสูตรโบราณ ซึ่งเนี่ยขนมถ้วยตามรถนั่นเลย อืม เขาจะไม่มี เขาเรียกอะไรนะ เขาจะไม่ได้ใส่ใบเตยเยอะ เขาจะเป็นสูตรดั้งเดิมเลยนะ อืม ปาท่องโก๋เขาก็จะขายอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปสั่งปาท่องโก๋กัน เราได้มาแล้วปาท่องโก๋ เดี๋ยวเราจะหยิบให้ดูนะ อืม เขาจะแบบอย่างนี้เลย นุ่มๆ ได้ยินเสียงไหมอืม กรอบนุ่มอร่อย อืม ร้อน เดี๋ยวกลับไปกินที่บ้านดีกว่านะครับท่านผู้ชม โอเค อุ้ยร้อน จบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ กับปาท่องโก๋แสนอร่อย กินกับกาแฟก็อร่อย ไปแล้ว